ส่วนคืนนี้ค่ะ มาติดตามกันต่อนะคะสำหรับละครความทรงจำสีจางค่ะ ซึ่งมีอีกหนึ่งตัวละครที่รอเปิดตัวอยู่แต่ต้องลุ้นนะคะ ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือแฟนเก่าของปัดหรือว่าจ๊อบนะคะ ซึ่งปัดยังคงเก็บรูปเอาไว้ในโทรศัพท์นี่นี่แหละค่ะ จนเป็นเหตุให้ทำให้ชมหรือว่าซีนขอเลิกกับปัด ซึ่งบทนี้ผู้ที่มารับบทเราเห็นในภาพแล้วอาจจะยังไม่ชัดนะคะ ผู้ที่มารับบทนี้ก็คือโมนาค่ะ โมนาอมลดานะคะ โมนาบอกว่าบทนี้เนี่ยค่อนข้างท้าทายค่ะ นอกจากจะเกี่ยวข้องกับปัดแล้วเดี๋ยวพอเขาออกมาเนี่ยยังมาเกี่ยวข้องกับอีกหนึ่งตัวละครด้วยอ่ะก็ต้องรอรุ้นกันนะคะ
อืม ค่ะ
รับบทเป็นสรัญญาค่ะ เป็นแฟนเก่าพี่จ๊อบค่ะ
หันมามอง
เป็นสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เป็นเหมือนแบบผู้หญิงสมัยใหม่ แล้วก็มีความชัดเจนในด้านของความรู้สึกค่ะ ความท้าทายก็คือ คือจริงๆแล้วหนูเป็นคนพูดค่อนข้างช้าเนิบๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า
Slow life
แต่ว่าในเรื่องคือต้องแบบเป็นผู้หญิงที่ว่าคือเหมือนเราเรียนจบเมืองนอกมาด้วยใช้ชีวิตก็คือค่อนข้างก็คือเหมือนไปแต่งงานมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างที่ว่าก็
มีประสบการณ์ชีวิต
อืม
จะมีหน้ากากตลอดเวลาเวลาเราเจอกับใครอย่างเงี้ยครับ แต่มีคนเดียวที่เราไม่ใส่หน้ากากให้ก็คือเขา
อืมค่ะ
นี่ต้องรอติดตามว่าคนที่มาเปิดเผยหน้ากากไม่ให้เขาต้องใส่หน้ากากเป็นยังไงบทบาทนี้นะคะ
ค่ะ ชมเห็นแค่
รูปรูปเดียวอ่ะ
รูป ในโทรศัพท์ของปาดเนี่ยก็ยังคงงอนได้ถึงสองปี นี่เดี๋ยวเกิดมาจริงๆจะเป็นยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิคะจะเกิดก่อให้เกิดความวุ่นวายอะไรอีกก็ต้องรอดู
ค่ะ